ครับสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมคือเราอยู่กับ Channel Artornative และนี่คือเกม onepiecebountyrush นั่นเองนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะ ใครเข้ามาไม่กด Subscribe นะครับผมกดฝากติดตามฝาก กดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และการ stream สดด้วยนะครับผมนะโอเคไงก็ขอบคุณที่ทุกคนติดตามกันมาเนิ่นนานเลยทีเดียวนะครับผมน้องๆคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมมาเล่นตัวละครที่น้องแบบอยากดูนะครับผมเปิดตัวมา2วันผมก็จัดเต็มนะครับผมนะแล้วก็แน่นอนครับมันมีการอัปเดตนะครับผมนะอัปเดตในส่วนของตู้นี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนลองมาเปิดกันสำหรับ ใครที่แบบว่า sub ยังไม่ full นะครับผมก็สามารถมาเปิดได้เพราะว่ามันการันตีแล้วก็ตู้นี้อยู่ถึงวันที่10นะครับผมมันก็จะหมดไปนะฮะก็สามารถที่จะมาเปิดได้นะครับผมราวที่เปิดได้นะครับผมทั้งหมด ประมาณ20กว่านะครับผมที่ผมเปิดไปเยอะอยู่นะครับผมเปิดไปน่าจะ50เพชรหรือยังไม่แน่ใจนะ ก็การันตี4ดาวทุกตัวแล้วก็ถ้าใคร ID full แล้วก็ได้โคล่ามาซื้อของนะครับผมมองว่าตู้นี้แม่งโกงอ่ะมันไม่ได้โกงแล้วนะคือเราโกงมันนะครับผมตู้นี้คือเกรียนมากนะครับผมโอเคไปเข้าสู่เนื้อหาเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผม นี่คือตัวละครใหม่ของเรานะครับผมฟิล์มเรดมังกี้ดีลูฟี่นะครับผมตัวละครนี้ เป็นกี่ดาวครับ1 2 3 4 5 6 6 ดาวถุยนะครับผมไม่ใช่นะครับผมนะตัวละครนี้3ดาวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวแจกนะครับผมเรามาทำ quest เราก็จะสามารถที่จะได้เขาเวล100นะครับผมทำ quest จน boost ตันนะครับผมนะมียัดเศษนิดหน่อยนะครับผมอ่ะ รีวิวเลยแล้วกันนะครับผม skill แรกหมัดปืนกลเจ็ตยางยืดนะครับผม skill นี้พลังโจมตีไม่เยอะแต่ลดพลังป้องกันศัตรูได้นะครับผมนะแล้วก็ทำให้เกิด critical ด้วยถ้าตัวละครนี้มันเน้น cri นะครับผมและ skill นี้สำคัญเลยนะครับไม่สนลดความเสียหายนะครับผม skill นี้ต่อยสายโล่หน้าแตกเลยนะครับผม ที่พูดมาทั้งหมดเหมือนมันจะเก่งนะครับผมแต่มันเล่นยากนะบอกตรงนะครับผม passive ของเขาเนี่ยน้อยนิดเลยนะ เป็นคอนเซปต์ตัวละคร3ดาวนะครับผมนะความเสียหายได้ลดลง 30% เมื่อได้รับความเสียหายมากกว่าศัตรู 50% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับผมอันนี้ผมมองว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะ passive ก็ดูแบบง่ายๆเลยนะครับตัวนี้เหมาะกับอะไรตีบอสเนี่ยง่ายนิดเดียวนะครับผมแล้วมีคนถามว่าแล้วลง rank ได้ไหมพี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับแล้วน้องจะได้รู้ว่าลง rank ได้หรือเปล่านะครับผมนะเหรียญที่ผมใช้ก็ผมใส่ def ด้วยนะครับผมเพื่อให้มันถึกขึ้นเพราะมันบางนะตัวนี้บางจ้อยเลยนะครับผมนะไม่มีมันมีลด damage แต่ว่าเงื่อนไขมันยากไปหน่อยนะครับเหรียญนี้ก็เป็น ลดเนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับเน้นตายยากไว้ก่อนนะครับผมแล้วก็ cooldown skill 1นะครับจริงๆ skill 2ดีกว่าแต่ว่าไม่เป็นไรนะมาดูค่า sup ปาร์ตี้ของผมนะครับผมปาร์ตี้ของผม 163.5 นะครับผม แล้วก็มีทั้งหมด6 tag 5 tag ขออภัยนะครับผม5 tag เลยนะครับอันนี้คือ full ที่สุดเท่าที่จะจัดได้แล้วแล้วก็บูตันด้วยผมมาคู่อาคาบูตันนะครับผมคู่นี้นะก็เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะไปวิทยาทานว่าใน rank ได้ไหมแล้วจะตีบอสด้วยนะครับผมจะตีบอสให้ดูว่าตีบอสมันโหดหรือเปล่านะครับผมยังไงก็เข้ามาแล้วนะคลิปนี้ ฝากกด subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับผมไปชมกันเลยดีกว่าสำหรับลูฟี่ Red Film ครับผม film red film red
傷つきながら未来信じてまた先へ。
โอเคครับผมมาแล้วด่านรอกปาร์คนะครับผมด่าน ลูฟี่นะครับผมมาแล้ว เร็วเร็วเร็วอันนั้นลองหดแล้วนะครับ ไม่นะไม่นะไม่นะนี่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 ไงอู้ลบลบ โอ้โหกระเด็นโดนอะไรวะเนี่ย ผมกระเด็นออกมาว่ะอ๋อเซตโต้นะครับผมสู้ไม่ได้ฮะ สู้บ่ได้สู้บ่ได้เลย เด้งเลือดไปโอ้โหโดนเซตโต้กี่ตัวเนี่ยมันหลายหลายตัวจังวะ แม็ก บูบูโอ้โห โดนหอยทาก แม่งเลย <laughs> โอ้ยมาแล้วครับผมแมป ดีดีดีทีมเก่ง สวยเซตโต้ vs เซตโต้ครับผมอันนี้ ลูฟี่เหรอจ้า เอาดิโอ้ตายปะเนี่ยโอ้โห กระเด็นมาเฉย <laughs> กระเด็นมาเฉยแม่งเซตโต้แม่งเยอะจัดเลย โอ้โหโดนครับผม เลือดเลือดขอเลือดได้ไหม ขอเลือดได้ไหมขอเลือดได้ไหม ขอเลือดได้ไหม ขอเลือดได้ไหมอ่ะเฮ้ยได้เลือดว่ะเอาเลือดว่ะ นี่ไงเอาคืนไปบ้างดิ เอาคืนไปบ้างดิ โอ้โหไม่ได้ว่ะ <laughs> ยังไม่ได้นะครับ เฮ้ย ดู เอาคืนไปบ้างนี่ไง เฮ้ยทำอะไรอะทำอะไรอะ แล้วผมจะเข้าไปเพื่อ อย่า ต่อยธรรมดาต่อยธรรมดาหมัดธรรมดา นี่ไงหมัดไม่จริงจังครับผม <laughs> โอเคได้อยู่โอ้โหเล่นยากยากครับผม เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นรอจังหวะนี้รอจังหวะนี้ หมัดธรรมดาไม่จริงจัง หมัดจริงจังไม่โดนหมัดจริงจังไม่โดนโอ้โห หนีดีกว่าวะอุ้ยสภาพนั้นไม่น่ารอดนะครับผม สภาพนั้นอ้าวเฮ้ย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 เลลี่มาเลลี่ เร็วคิดเร็วคิดคิดคิดป่ะน่ะหนวดดำ โอ้โหกระเด็นหนวดดำช่วยด้วย เสียตรงนั้นไม่นะไม่โอ้ต่อยหมัดจริงจังไม่ได้นะผมหมัดจริงจังไม่โดนว่ะ แพ้ไปฮะ
極めるその先には必ず友が夢叶う。
มาแล้วครับผมลูฟี่ยึดธงแรกให้เลยปั๊บ นั่นแหละมาดูนะครับผมว่ามันจะโหดหรือเปล่า มา โอ้โหนั่นมาเป็นคู่ปะนะมาเป็นคู่เลยนะครับผม อ้าวลูฟี่ตัวนี้โดนครับ อันแน่ผมโอ้ไม่ได้ฆ่าเสียดาย เฮ้ยรอโล่หมดก่อนรอโล่โลฟ้าหมดก่อน สวัสดีจ้า อะไรโดฟ้าโอ้โห หายไปดิหายไปจากโลกใบนี้ซะ โอ้เขาดอนได้ว่ะเสียดาย โอ้โดนทีจะตายครับผม โอ้มันไม่น็อกแบ็ค <laughs> โอ้ย ยึดแล้วยึดแล้วผมไม่มีเลือดแล้ว หลบหลบหลบ <laughs> หลบหลบสุดขอบเลยหลบสุดขอบ อะไรโดฟาน เฮ้ยกลางโล่มันกลางโล่ <laughs> มันเอาเรื่องมันกลางโล่มาเพื่อน อย่าบอกว่าอย่าไงอย่ามายุ่ง ชนะทีเหอะชนะทีเหอะไม่ไหวแล้ว3 2 1ชนะ
มันจะหาเรื่องอยู่นั่นแหละ
พระเจ้า <laughs> ชนะบ้านคุณน่ะเดี๋ยวแม่งเอ้ยเสียตรงนั้น โอเคเอาเถอะ ยอมไปก่อนยอมไปก่อนผมชนะแน่นอน แต่โดฟามาวะ อย่าผมจะตายไม่นะ ไม่ ดีเพื่อน มันยังมีเคาน์เตอร์อยู่เพื่อนผมไม่ไหวเพื่อน <laughs> เพื่อนแม่งจัดการให้หมดเบ็ดเสร็จวะเบ็ดเสร็จวะ หืม อะไรนี่ลูฟี่ใครโหดกว่ากัน หืม หลบอ้าวตายนะอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับผม ตายผมเล่นช้ำกว่านะครับผมจังหวะนี้ ตรงนั้นโรเจอร์ไปเอาเฮ้ยเดี๋ยว ยามาโตะมาจากไหนเนี่ย ยามาโตะมันพุ่งมานะครับผม เดี๋ยวเอาไงต่อเนี่ย เอาดิ นี่ไงยามาโตะ อย่าเดี๋ยวผมโดนเคาน์เตอร์ โอ้โหกระเด็นออก สวยแล้วพี่ สวยแล้วพี่สวยแล้วพี่ ไม่ โอ้โหกระเด็นว่ะ <laughs> ผมโดน5 ธง อะไรวะเนี่ย ฆ่าแม่งฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลยโอ้โหแพ้ครับผม sorry โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองมาตีบอสให้ดูนะครับผม เอาโดน ยึดทำไมเพื่อนยึดธงทำไม อัดได้ชิกิ แรง นี่ครับผมมันจะคอมโบเยอะมากฮะ อุ้ย ล้มว่ะ โอเคต่อยครับผมหมัดจริงจัง ต่อยอีกคูดาวแล้วโอเค อีกถ้าเพื่อนไม่ยึดธงนี่จะดีมาก มา สวย คอมโบไปไวมากนะครับผม ชิกิไม่ต้องอันติเลย สวยโอ้โหใครวะน่ะโคตรแรง โคตรแรง อีโซป่ะนะไม่แน่ใจ จบไปแล้ว700คอมโบฮะ เอาละครับจบไปแล้วครับผมก็สรุปเลยนะครับผมตัวนี้ตีบอสค่อนข้างโอเคเลยใส่เหรียญลด cooldown ตี skill รัวๆเลยนะครับผมแต่ว่าพอมาเล่นใน rank นั้น ผมมองว่ามันเล่นยากนะครับผมมันเล่นยากแล้วก็อันนี้ boost ตันแล้วนะ sup ผมคือสุดแล้วนะครับผมมันก็เล่นยากมันติดบางมากพลังป้องกันสังเกตไหมครับ 1,900 เองบางเลยแหละอันนี้ถือว่าบางเลยพลังโจมตีก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับผมนะขนาดผมใส่ def เข้าไปก็ไม่ค่อยถึก นะครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไรมาลองให้ดูนะครับผมว่าอย่าไปเล่นใน rank เลยไม่ดี <laughs> นะครับแต่ได้เท่นะครับผมบูตันนะครับผมนะก็เอาไปอวดชาวบ้านได้สักระยะหนึ่งนะครับยังไงก็ ลองไปเล่นกันดูนะครับผมเห็นคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับผมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะอุตส่าห์แบบทำสุดยอดเลยนะครับตัวนี้ปั้นใช้เวลาแค่ ไม่เกิน2วันนะครับผมยังไม่ถึง2วันดีนะครับผมบูตันแล้วนะครับโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากดูตัวอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
よう、侍。いや、カムサリ。